เข้ามาทีแรกครับพี่น้อง ก็สิมีลานจอดรถครับ จอดรถสะดวกสบาย มีฮ่มมีเงา จอดได้หลายร้อยคันพู้นล่ะครับ นี่นะครับ เฮาเข้ามาทีแรก เฮาก็สิย่างลงมาเลยครับ ก็สิเห็นลำธารลำน้ำเลยครับ พู้น น้ำใสๆ ไหลเย็นครับ นี่ครับ เป็นทางลง ทางลงเพิ่นก็ลงง่ายครับ บ่ชันทีดีแฮง ลงไปก็สิไปพ้อหม่องเพิ่นบริการขายอาหาร เครื่องดื่ม ตำบักหุ่ง บักหอย หลายอย่างครับ เพิ่นน่าสิมีหลายอย่างอยู่ดอก ไว้คอยบริการนักท่องเที่ยวที่มา โอ้ เป็นตามาอยู่ครับ เป็นตามา ไป ลงไปเบิ่งกันเลย ไปชมบรรยากาศข้างล่างกันเลยครับผม สวัสดีเด้อพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้พามาแก่งบั้งไฟครับ สำหรับแก่งบั้งไฟนั่นก็ตั้งอยู่ที่บ้านโชคอำนวยครับ หมู่ 3 ตำบลกุดชมพู อำเภอพิบูลมังสาหารเฮานี่แหละครับ ใกล้ๆ ถัดๆ กันนี่แหละครับ กับแก่งไฮที่ทุกคนรู้จักดี แต่ว่าแก่งบั้งไฟนั่นก็ฮอดก่อน ฮอดก่อนน้ำจั่งสิไหลลงไปแก่งไฮ แต่ก็เป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งครับที่น่าสนใจ ที่คนอาจสิมาบ่ทันได้หลายครับผม แต่ว่าตอนนี้ผมมาแต่เช้า บ่ทันมีผู้ใดมาอยู่ บรรยากาศตอนเช้าๆ นะครับ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับ ที่นักท่องเที่ยวที่ต้องการความเงียบสงบ แวะมาครับ น้ำใสๆ เป็นแก่งเป็นนี่นะครับ แก่งเป็นหิน บรรยากาศดีครับ นะครับ ลมก็เย็นเย็นพี่น้องเลย เดี๋ยวผมสิพาเลาะเบิ่งเด้อครับว่า แก่งบั้งไฟนั่นมีอิหยังแหน่ ไปเลาะเบิ่งบรรยากาศความสวยงามครับผม ไปกันเลยครับ อยู่นี่เพิ่นก็จะมีบริการแคร่ให้นั่งครับผม ใต้ฮ่มไม้ บรรยากาศร่มรื่นครับผม เพิ่นก็จะมีนี่แหละครับ บริการอาหารและเครื่องดื่ม มีไว้คอยบริการนักท่องเที่ยวอยู่ครับ แต่ว่าผมมาแต่เช้าโพด บ่ทันได้ หิวน้ำก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ย <laughs> มาแต่เช้าหลาย บ่ทันได้มีไผมาเลย ผมมาฮอดก่อนหมู่มื้อนี้ แม่ค้าก็ยังบ่ทันได้มา น้ำก็ใสๆ เห็นฮอดตัวปลาพุ้นครับ ปลาลอยอ่องลองอ่องลองอยู่ในน้ำ นี่ครับ คือบรรยากาศของแก่งบั้งไฟครับ ผู้ใดมีโอกาสก็แวะมาเด้อครับเด้อ มาทางอำเภอพิบูลมังสาหาร ก็อย่าลืมมาแวะแก่งบั้งไฟนะครับ พาครอบครัว พาลูกพาหลาน มาพัก มาหลบอากาศร้อน มาเล่นน้ำเย็นๆ นี่นะครับ นี่ครับ เบิ่งเอาบรรยากาศ ต้องมาสัมผัสเองครับ บ่อยากเว้าหลาย ยายห่าง <laughs> นี่แหละครับ โอ้ย เบิ่งพุ้นนะพี่น้อง อย่าพลาดเด้อแนวนี้ มาเด้อครับ มาเด้อ แก่งบั้งไฟ อำเภอพิบูลมังสาหาร เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม ขอบคุณหลายๆ ครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ครับผม